ครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ผมศาสตราจารย์เภสัชกร ดรปิติจันทร์วรโชตินะครับ มาจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าแห่งนี้นะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยได้ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเภสัชและเคมีนะครับเภสัชเนี่ยทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นการพัฒนายานะครับ โดยที่เราสกัดสารสำคัญออกมาจากสมุนไพรไทยนะครับ แล้วก็พืชต่างๆนะครับ แล้วเราก็มีการศึกษาสูตรโครงสร้าง แล้วก็มีการพัฒนาโครงสร้างของสาร เพื่อที่จะทำมาเป็นการพัฒนาไปสู่การใช้งานจริงในการรักษาคนไข้ครับ งานวิจัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการศึกษาสมุนไพรไทยนะครับ หาสารสำคัญต่างๆ แล้วมีการดัดแปลงโครงสร้างนะครับ มาเป็นต้นแบบของโมเลกุลยานะครับ โดยที่เราจะทำการวิจัยหลักๆเลยจะเป็นการค้นคว้าพัฒนายาต้านมะเร็งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งที่รักษายากๆมากๆนะครับ มีอัตราการแพร่กระจายสูงอย่างเช่นมะเร็งปอดนะครับ ซึ่งก็พบว่าเป็นโรค สำคัญร้ายแรงอย่างหนึ่งของของโลกครับ แล้วก็อัตราผู้เสียชีวิตต่างๆเนี่ยก็จะสูงมากๆครับ ก็หวังไว้อย่างเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่างานวิจัยจะเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆเลยครับ ที่จะนำไปสู่การค้นคว้าพัฒนาค้นพบยาใหม่ในอนาคตครับ ส่วน ในส่วนที่อยากจะฝากถึงกับนักวิจัยรุ่นใหม่ก็คือ ผมคิดว่าการวิจัยและพัฒนาเนี่ยครับมันต้องเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งตั้งใจนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะตั้งโจทย์วิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทรัพยากรที่มีในประเทศชาติของเรานะครับ ซึ่งประเทศชาติเราเนี่ยมีความหลากหลายนะครับในในทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่นพืชต่างๆ หรือว่า สัตว์ใต้ทะเลต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็น สิ่งที่ทำให้เราอ่ะสามารถที่จะแข่งในระดับนานาชาติได้ เพียงแต่ว่าเราประกอบกับองค์ความรู้ที่เรารู้ลึกรู้จริงอะครับ ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ย ผมอยากจะให้ทุกท่านมีความมุ่งมั่นนะครับ แล้วทำอะไรนี้ทำให้จริงๆนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นมุ่งเน้นผลประโยชน์กับโดยส่วนรวมนะครับ กับประเทศชาติเป็นหลักนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือการ ส่งเสริมนักวิจัยรุ่นใหม่ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพัฒนาตัวเองจนกระทั่งเราได้ความรู้ต่างๆเนี่ยในในขั้นเชี่ยวชาญแล้วอะครับ ผมอยากจะให้มีการสืบต่อสืบทอดนะครับ พัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่เพราะว่าประเทศชาติเราอะครับยังขาดนักวิจัยที่มีคุณภาพสูงๆนะครับ ที่จะเป็นแกนนำหรือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ประเทศชาติเราเนี่ยนำทรัพยากรมาใช้อย่างทรงคุณค่ามากที่สุดได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบพระคุณนะครับ